โอ้โห คุณผู้ชมครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นซีเกมกระหึ่มโลกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังล่าสุดบิวภูริพลสามารถทุบสถิตินะครับ คนแรกในย่านนี้ คนแรกของภูมิภาคที่วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายได้ต่ำกว่า สิบ วินาทีครับ เล่ากันแบบนี้ก่อนครับ สำหรับสถานการณ์ของซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ครับ ฮือฮามากๆก็คือการแข่งขันกรีฑาวันแรกครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะที่น่าจับตามองก็คือบิวภูริพลบุญสอนครับ ที่ลงสนามแข่งขันในประเภท หนึ่งร้อย เมตรชาย ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ย ตัวของบิวก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยอยากจะทุบสถิติของตัวเองคือวิ่งให้ได้กว่าต่ำ สิบ วินาทีนะครับ ซึ่งในที่สุดบอกได้เลยครับว่าวันนี้มันคือประเด็นสุดๆ ซีเกมสามารถกระหึ่มโลก เพราะว่านักกีฬาจากประเทศไทยของเราครับ สร้างสถิติวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับ ด้วยเวลา เก้าจุดเก้าสี่ วินาทีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนักวิ่งคนแรกนะครับที่ทำลายสถิติใหม่ของซีเกมและเป็นสถิติใหม่ของประเทศไทยในประเภท หนึ่งร้อย เมตรนะครับ โดยในรอบชิงชนะเลิศครับ บิวภูริพลบุญสอนยังคงยอดเยี่ยมครับ วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะครับ ด้วยเวลา เก้าจุดเก้า วินาทีนะครับ คว้าเหรียญทองไปครองครับ เรียกว่ากลายเป็นวินาทีประวัติศาสตร์กระหึ่มโลกไปเลยครับ ที่ซีเกมสามารถที่จะสร้างนักกีฬานะครับเป็นคนไทยด้วยนะครับ แล้วก็ทุบสถิติวิ่งต่ำกว่า สิบ วินาทีได้สำเร็จนะครับ โดยหลังการวิ่งนะครับ ตัวของบิวเนี่ยกล่าวทั้งน้ำตาเลยครับคุณผู้ชมว่าโอ้โหเขาตั้งใจมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สุดท้ายก็ทำได้สำเร็จ เป็นไฮไลท์ประจำวันนี้เลยทีเดียวนะ นอกเหนือจากนั้นครับคุณผู้ชมก็ยังมีประเภทไฮไลท์สำคัญก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับ คีรินตันติเวชนักวิ่งลูกครึ่งไทยอเมริกันนะครับ ก็คว้าเหรียญทองให้กับทีมชาติไทยได้วันนี้ไฮไลท์นะครับเป็นฝั่งของเอ่อการแข่งขันกรีฑาแบบเต็มๆนะครับ แต่ต้องบอกว่าโอ้โหตอนนี้สถานการณ์เหรียญรางวัลในการแข่งขันซีเกมเนี่ยไทยนำโด่งๆนะครับ อัปเดตล่าสุดนะปัจจุบันทีมชาติไทย สามสิบแปด เหรียญทอง ยี่สิบสอง เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญทองแดง ณ ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ไล่เก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะ ผมนั่งดูเหรียญทองที่น่าสนใจประจำวันนอกจากบิวภูริพลเนี่ยก็ยังมีการแข่งขันกรีฑาประเภทขว้างค้อนนะครับ กิติพงศ์บุญมาวันก็เก็บเหรียญทองได้เช่นเดียวกับอีกหนึ่งคนที่เราคุ้นเคยครับ สุเบนรัตน์อินแสงนี่ขาประจำโอลิมปิกเลยนะครับ ก็คว้าเหรียญทองในขว้างจักรหญิงได้สำเร็จเช่นกันนะ ขณะที่อีกประเด็นหนึ่งก็คือการแข่งขันบาสเกตบอล สามคูณสาม นะครับ ซึ่ง ทีมไทยของเราทีมชายนะก็สามารถคว้าเหรียญทองด้วยเช่นกันนะครับโดยเอาชนะทางด้านของสิงคโปร์ไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด คะแนนนะครับคว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สองติดต่อกันนะเรียกได้ว่ากลายเป็นที่พูดถึงเช่นกันนะครับสรุปณปัจจุบันนะครับตารางเหรียญของทัพนักกีฬาไทยนะครับสามสิบแปดเหรียญทองยี่สิบสองเหรียญเงินสิบสามเหรียญทองแดงนะครับส่วนอันดับที่สองนี่ยังห่างมากครับเจ้าเหรียญทองเก่าก็คือเวียดนามนะครับตอนนี้มีสิบสองเหรียญทองเจ็ดเหรียญเงินยี่สิบสี่เหรียญทองแดง เหรียญรวมอยู่ที่สี่สิบสามเหรียญอินโดนีเซียตามมาเป็นอันดับสามนะครับสิบเอ็ดทองสิบเก้าเงินสิบเอ็ดเหรียญทองแดงเหรียญรวมสี่สิบเอ็ดเหรียญสิงคโปร์ครับแปดเหรียญทองเก้าเหรียญเงินสิบสองเหรียญทองแดงเหรียญรวมยี่สิบเก้าเหรียญฟิลิปปินส์ครับห้าเหรียญทองเจ็ดเหรียญเงิน ยี่สิบเหรียญทองแดงเหรียญรวมอยู่ที่สามสิบสองเหรียญอันดับที่หกมาเลเซียครับหก สามเหรียญทองเก้าเหรียญเงินยี่สิบเหรียญทองแดงเหรียญรวมสามสิบสองเหรียญนะครับขณะที่เมียนมาณตอนนี้นะครับสองเหรียญทองหกเหรียญเงิน สามเหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบเอ็ดเหรียญลาวครับหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินเก้าเหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบเอ็ดเหรียญนะครับบรูไน ยังไม่ได้เหรียญทองนะครับหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงแล้วก็เหรียญรวมสองเหรียญส่วนติมอร์เลสเตนะครับได้สองเหรียญทองแดงแล้วนะครับแต่ยังไม่มีเหรียญเงินกับเหรียญทองเหรียญรวมอยู่ที่สองเหรียญส่วนเขมรที่ขอถอนตัวไปครับศูนย์ทุกเหรียญณปัจจุบันนอกเหนือจากบทสรุปภาพกีฬาที่กลายเป็นประเด็นกระหึ่มโลกแล้วนะครับกีฬาประเภททีมขวัญใจมหาชนของไทยก็ยังคงเก็บประสบการณ์แล้วก็เก็บผลงานที่น่าสนใจโดยเฉพาะในส่วนของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับที่ล่าสุดเพิ่งลงสนามไปแบบสดๆร้อนๆกับทีมชาติฟิลิปปินส์ก็สามารถคว้าชัยชนะ เหนือฟิลิปปินส์ได้ถึงสามต่อศูนย์เกมนัดดังกล่าวนะครับโค้ชออสกิตติพงษ์รัชตะเกียงไกรจัดทัพนักกีฬาเต็มอัตราศึกเลยทีเดียวนะครับก็นำทีมโดยกัปตันทีมอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรียังมีพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับทัดดาวนึกแจ้งบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์นะครับฝั่งของฟิลิปปินส์ก็จัดเต็มครับโซโลมอนเบเลนและก็เดอกุสมันแต่ว่าต้องยอมรับครับว่าสาวไทยของเรานะครับเหนือกว่าอย่างชัดเจนก่อนที่จะเป็นฝ่ายถล่มเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้แบบขาดลอยนะครับสามต่อศูนย์เลยครับ ยี่สิบห้า สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบหก ส่งผลให้ไทยครับคว้าแชมป์กลุ่มเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับโดยโปรแกรมนัดต่อไปเนี่ยจะลงสนามในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมผมมีบทสัมภาษณ์หลังเกมของนักกีฬานะครับ
ในเซตแรกเนี่ยเราก็จะเต็มเลยก็คือว่าเราจะ เล่นในแบบที่เราวางแผนมานะคะ อย่างที่อาจารย์ออสได้ได้ได้พูดไว้นะคะ ว่าเราจะแบบว่าถ้าสามารถที่จะเก็บเกมได้เลยก็คือให้เก็บในรวดเดียวได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็ ต้องขอบคุณทีมฟิลิปปินส์เหมือนกันนะคะ เขาก็สู้เต็มที่แต่พอดีว่าเหมือนน้องๆเนี่ยศักยภาพค่อนข้างสูงมากนะตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ความยากลำบากของทีมฟิลิปปินส์นิดนึงค่ะ
วันนี้แฟนๆมาเชียร์เต็มสนามเลยเป็นอีกครั้งที่ได้แบบมาเล่นแล้วก็มีเสียงกรี๊ดลั่น
ก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะคะ ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศที่เข้ามาร่วมมหกรรมซีเกมนะคะ มาร่วมชมและเชียร์พวกเราที่สนามนะคะ แล้วก็ที่หัวหมากสเตเดียมที่นี่นะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราจนถึงจบการแข่งขันเลยค่ะ
เกมกับเวียดนามมีอะไรต้องโฟกัสเป็นพิเศษ
ก็เหมือนทุกๆเกมจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นกับสิงคโปร์เองฟิลิปปินส์เองอย่างเช่นวันนี้ แล้วก็ในเกมนัดต่อไปเราก็ไม่รู้ว่ารอบรองเราจะเจอใครนะคะ อย่างถ้าเป็นกับเวียดนามเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสแล้วก็เก็บรายละเอียดมากขึ้นลดการเสียเองลดการผิดพลาดเองแล้วก็โฟกัสทำแต้มให้มากขึ้น
วันนี้โค้ชส่งตัวผู้เล่นลงครบทุกคนเลย ปรับยังไงเพราะว่าเราต้องเจอวันนี้น้องๆใหม่ด้วยก็ยังปรับไม่ลงตัว
ก็จริงๆความไม่ลงตัวมันน่าจะเป็นของความเข้าใจเกมของบุคคลมากกว่าจริงๆแล้วเราอ่ะก็ซ้อมกันค่อนข้างค่อนข้างเยอะแต่ว่าถามว่าการค่อนข้างซ้อมค่อนข้างเยอะแต่ทำไมไม่เข้ากันอะไรเงี้ยหนูว่าอันนี้มันเกี่ยวกับเอ่อประสบการณ์แล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลมากกว่าอันเนี้ยอันนี้อยากให้มองไปถึงตรงนี้ไม่อยากมองให้เป็นระบบทีมเพราะว่าจริงๆเราซ้อมมาในระบบเดียวกันแต่มันอยู่ที่ณตอนนั้นเกมเฉพาะหน้าเนี่ยตอนเกมตอนหน้าเนี่ยใครจะสามารถงัดศักยภาพของตัวเองแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดี ค่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ได้ประเดิมนัดแรก
ก็วันนี้เราก็ลงแบบ เต็มทีมเลยค่ะ แบบ full team แล้วก็แบบ เราทำการบ้านของเขามาด้วยค่ะ ในเกมที่แล้ว ซี วี League เอ่อหนูว่าแมตช์นี้ทุกคนก็ช่วยกันเล่นได้ดีมาก แล้วก็ทุกคนดึงประสิทธิภาพของตัวเองออกมาเล่นได้ดีมากค่ะวันนี้
อยากฝากบอกอะไรแฟนๆวันนี้รู้สึกจะเยอะกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ขอบคุณแฟนๆ นะคะที่มาเชียร์ที่สนามแล้วก็บางคนอาจจะไม่ได้เข้ามาหรือว่าชมทางทีวีนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ค่ะที่เชียร์พวกเราแล้วก็อย่าลืมเชียร์กีฬาอื่นในซีเกมด้วยนะคะเอิ่มส่งกำลังใจให้พวกเราคว้าเหรียญทองไปให้ได้ค่ะ ก็วันนี้ถือว่า smooth กว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็จะเป็นแบบชุดน้องเต็มๆเลย แล้วก็อาจจะมีพี่บ้างแต่วันนี้คือแบบว่ามีพี่แล้วก็มีน้องน้องดูแบบไม่ไม่เก่งเท่าเมื่อวานค่ะอย่างเช่นกีตาร์วันนี้ก็ทำได้ดีเลย เอ่อ เกมเวียดนามเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ เราก็จะ แสดงศักยภาพให้เต็มที่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตามตามได้เลยค่ะเกมนี้เป็นยังไงคะ
ก็ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีกับ เด็กๆทีมเราด้วยนะครับเขาก็พยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะแล้วก็พยายามทำให้เกมเป็นเกมของเราอย่างดีที่สุดแต่ก็ ยังพบข้อผิดพลาดที่ ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวคงไปปรับปรุงแก้ไขกัน ในขณะเดียวกันผมก็ต้องชื่นชมทีมฟิลิปปินส์นะครับทีมฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นทีมที่ไม่ได้เล่นด้วยง่ายนะเราต้องเล่นด้วยความยากลำบากนะในในทุกๆรายละเอียดก็ทีมฟิลิปปินส์เป็นทีมที่พัฒนามารวดเร็วมากในช่วงนี้ก็ชื่นชม ทั้งโค้ชสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาทุกคนนะครับพยายามที่จะสู้กับเราอย่างเต็มที่โดยเฉพาะเซตสองเนี่ยสู้ได้สนุกมากนะครับแต่ก็ ต้องชื่นชมนักกีฬาเราด้วยนะครับที่ทุกคนเนี่ยลงไปแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดนะครับ
สิ่งที่เห็นนี้ยังไงบ้างครับเพราะว่าโค้ชพยายามใช้ทุกๆคนลงสนามเลยสิ่งที่เห็น
ก็เนื่องจากว่ามันเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับแล้วก็เราต้องการที่จะเห็นนักกีฬาของเราเนี่ยได้ เหมือนกับว่าได้ปลดปล่อยความตึงเครียดเมื่อวานนี้ก็มีหลายคนยังตึงเครียดแต่วันนี้ดีขึ้นนะครับก็ได้สอนแล้วก็ได้ปรับสภาพจิตใจแล้วก็ concentrate นะเมื่อวานนี้มันเรื่องของจิตใจซะเป็นส่วนใหญ่วันนี้ก็สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้แล้วก็ concentrate กับ skill ทุกอย่างที่ตัวเองจะต้องเล่นได้มันก็มันก็ออกมาดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่อยากจะเห็นทุกทุกคนมีนะครับคิดว่าในเกมวันนี้จะมีคุณค่ากับพวกเรามากที่จะต้องเตรียมตัวที่จะเล่นในอีกสองแมตช์นะครับในอีกสองแมตช์เนี่ยเราคงจะต้องเตรียมเกมแล้วก็วางแผนกันอย่างดีนะครับผมก็วันนี้ต้องขอบคุณทีมสตาฟโค้ชนะครับได้พยายามที่จะ brief แล้วก็ประชุม มาทำ game plan มาค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็นักกีฬาก็เข้าใจว่าเขาจะเล่นยังไงนะครับก็ก็รูปแบบก็เป็นไปตามเกมนะครับเราก็หวังว่าในช่วง สามสี่ วันที่เหลือเนี่ยครับก็เขาจะต้อง มีคุณภาพทั้งสามด้านที่ดีก็คือคุณภาพในการนอนนะครับต้องต้องนอนให้หลับพักผ่อนให้สนิทให้ดีนะครับแล้วก็คุณภาพในเรื่องของการรับประทานอาหารเขาควรจะต้องรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เพื่อที่จะเตรียมแข่งขันแล้วก็คุณภาพในการพักผ่อนเขาต้องเลือกพักผ่อน ในกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดประโยชน์กับตัวเขาเองเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องทำเพื่อทีมนะครับทีมเพื่อทำเพื่อเป้าหมายของเราเราก็เหลือ แมตช์การแข่งขันอีกสองแมตช์แล้วก็ในช่วงวันที่สิบสองกับวันที่สิบสามเนี่ยเราก็จะทำ Recovery แล้วก็เตรียมตัวฝึกซ้อมในช่วงบ่ายกันทั้งสองวันสิบ สิบสอง สิบสามนะครับแล้วก็ปรับ
เท่านั้นไม่พอครับคุณผู้ชมเพิ่งจบไปแบบสดๆร้อนๆครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับที่ลงสนามนัดที่สองในการแข่งขันซีเกมนะฟุตบอลชายเจอกับทีมชาติสิงคโปร์เกมนี้นะครับทีมไทยภายใต้การคุมทัพของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลจัดผู้เล่นเต็มอัตราเลยครับยศกรอิกลาสลนศิรภพวันดี ยังมีเสกสรรราตรีสวมปลอกแขนกัปตันทีมทำเกมรุกร่วมกับธนกิจโชติเมืองปากครึ่งแรกโอกาสเยอะแต่เจาะไม่เข้านะครับเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ว่าในครึ่งเวลาหลังครับทีมชาติไทยของเราดาน่าถล่มยับสิงคโปร์นะครับมาได้ประตูออกนำนาที สี่สิบเก้า จากศิรภพวันดีครับอีกลาจ่ายให้สวยงามจริงๆครับจากนั้นนาที ห้าสิบเอ็ด ครับยศกรบุรพาใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับกระชากเข้าไปก่อนยิงเสาแรกให้ทีมชาติไทยหนีไปเป็นสองประตูต่อศูนย์และก็นาทีที่ ห้าสิบห้า ครับยศกรบุรพาคนเดิมยิงประตูที่สองของตัวเองและก็เป็นประตูที่สามของทีมชาติไทยจบ เก้าสิบ นาทีครับทีมชาติไทยถล่มยับสิงคโปร์การันตีเป็นแชมป์กลุ่ม เอ ได้สำเร็จนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยโดยล่าสุดนะครับคุณมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำมีการอัดฉีดเพิ่มนะครับนัดแรกที่ถล่มชนะตีมอร์เนี่ย ห้าแสน บาทล่าสุดอัปเดตแบบสดๆร้อนๆเพิ่มอีก สามแสน บาทนะครับสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับจะ ไปลงแข่งขันในวันที่ สิบห้า ธันวาคมไปรอพบรองแชมป์กลุ่ม B หรือ C นะครับเดี๋ยวรู้กันว่าจะเป็นทีมไหนนะครับและนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดของสถานการณ์ซีเกมที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพครับบอกได้เลยว่าตอนนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับคาคั่งไปด้วยกองเชียร์นะครับหลากหลายกีฬาจริงๆอยากให้มาลองดูนะครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ